สวัสดีครับ หลังจากที่ไปลองใช้นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Ultra ห้าจี มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาบอกเล่าประสบการณ์ครับในการใช้งานจริงว่ามันดีมันเด็ดยังไง แล้วมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ครับน่าจะได้ตัว Galaxy S ยี่สิบ Ultra ห้าจี มาใช้กันแล้ว ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนที่มันวางขายเปิดจองเนี่ยก็มีทั้งหมด สาม รุ่นใช่ไหมก็จะมีตัว เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบ Plus แล้วก็ตัว Ultra ห้าจี ซึ่งตัวนี้เนี่ยทั้งสเปคแล้วก็ราคาเนี่ยมันกระโดดขึ้นมานะครับเกือบหมื่นเลยนะจากรุ่นตัว Plus นะครับซึ่งนี้ก็จะมีเรื่องของขนาดตัวเครื่องที่ใหญ่ขึ้นน้ำหนัก แล้วก็กล้อง หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลครับกับพลังซูม Space Zoom หนึ่งร้อย เท่า ที่ทำให้หลายคนลังเลครับว่าจะเลือกตัวไหนดีกันแน่แต่อย่างหนึ่งที่รุ่นนี้มีแต่อีกสองรุ่นนี้มีก็คือเรื่องของการ support หรือว่ารองรับ ห้าจี นั่นเอง มาเริ่มกันที่ตัวเครื่องกับประสบการณ์ใช้งานก่อนนะครับ ผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถือ Galaxy โฟร์ มานะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยน้ำหนักก็ถือว่าหนักใช้ได้เลย แต่ว่าขนาดตัวเครื่องความกว้างเนี่ยอาจจะเล็กกว่านี้นิดหน่อยครับ คือตัวนี้อาจจะดูแบบกว้างมากๆ เพราะว่าหน้าจอที่มีขนาดถึง หกจุดเก้า นิ้วนั่นเอง ความละเอียดครับสูงสุดคือ คิว เอช ดี Plus แต่เชื่อว่าหลายคนเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยคงจะเลือกปรับเป็นแค่ Full เอช ดี Plus แล้วก็เลือกใช้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แทนครับ เพราะว่าเรื่องของการใช้งานความ smooth ของหน้าจอเนี่ยมันดูเนียนมันดูลื่นตากว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าจากที่ลองดูเนี่ยนอกจากความรู้สึกในการใช้งาน ยู ไอ มันลื่นไหลแล้วนะครับ ระบบการตอบสนองต่อการ touch หรือว่าสัมผัสหน้าจอเนี่ยมันก็ดูตามติดนิ้วมากขึ้นด้วย Samsung อาจจะไม่ได้บอกนะครับว่ามีการเพิ่มในส่วน Touch Sampling หรือว่าการตอบสนองหน้าจอต่อระบบสัมผัสเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่ลองดูแล้วเนี่ยโอ้มันดูดีขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็เรื่องของความสว่างสีสันหน้าจอครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ามันก็ได้รับการรับรองครับจาก DisplayMate เรื่องของการแสดงผลสีสัน ความคมชัด ความแม่นยำมาอยู่แล้ว และตอนที่ออกเจอแดดจ้าๆครับ หน้าจอก็จะมีการเร่งแสงขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้สามารถสู้แสงได้ แล้วก็ในที่แสงน้อยครับ เวลาผมใช้งานแบบอยู่ในห้องนอนตอนกลางคืนครับกำลังเปิดดูเน็ตฟง Netflix อยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เล่นมือถือไปด้วย ก็สามารถเลือกปรับหน้าจอให้มีความสว่างลดลงไปได้แบบโหแทบจะมืดเลยอ่ะ มันทำให้ไม่ปวดตาด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Dark Mode Dark Theme เนี่ยก็เปิดใช้งานได้ จากขนาดหน้าจอแล้วนะครับ ก็มาถึงเรื่องของขนาดตัวเครื่องแล้วก็น้ำหนักกันบ้าง ก็ยอมรับนะครับว่าไอตอนที่สลับมาจากโฟร์อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนิดนึง <laughs> แต่ผมเชื่อว่าทุกคนนะที่ใช้ Samsung รุ่นอื่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Note สิบ ก็ตามนะครับ พอมาจับตัวนี้ปุ๊บ โอ้โห หนัก คือรู้สึกได้เลยว่าหนักนะครับผม และน่าจะต้องใช้ความเคยชินสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ในการที่แบบว่าจะปรับจูนตัวเองให้เข้ากับน้ำหนักของตัว เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี ตัวนี้ ถ้าเกิดใครแบบมี สอง เครื่องนะ หยิบอีกเครื่องนึงมาแล้วใช้สลับไปสลับมานะ ก็น่าจะปรับตัวได้ยากนิดนึงแหละ แต่มันก็จะได้ข้อดีในเรื่องของขนาดหน้าจอที่มันใหญ่อะครับนี่จะเปิดเว็บจะไถฟีดดูอะไรมันก็เต็มตาไปหมดนะครับ หกจุดเก้า นิ้วอะคือแบบจะใช้แท็บเล็ตอยู่แล้ว แถมลำโพงคู่สเตอริโอครับก็ดังขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยใช้งานได้กับลำโพงตัวเครื่องเลย ไม่ต้องไปเสียบหูฟัง หลักๆก็คือเรื่องของอ่ะตัวเครื่องใหญ่ขึ้น จอใหญ่ขึ้น แบตเตอรี่ แล้วก็ตัวโมดูลกล้องที่กินมาครับเกือบครึ่งเครื่องเลยดูดิเนี่ยแหละครับ แล้วก็ความหนาความนูนก็ไม่ธรรมดาด้วย หนานูนสุดๆ เท่าที่เคยเจอมา ซึ่งเรื่องความหนานะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดเราซื้อเครื่องศูนย์ไทยก็จะมีเคสแถมมาอยู่แล้วพอใส่เคสเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะปิดส่วนของกล้องพอดี เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอาการนูนขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถจะวางเครื่องไปบนพื้นผิวอะไรก็ได้ เพราะมีเคสห่อหุ้มอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ใส่เคสมานะนะครับ ก็คือเคสของตัว ยี่สิบ Ultra ห้าจี ที่ให้มาเนี่ยหนากว่าตัว เอส ยี่สิบ Plus และ เอส ยี่สิบ เลย ในส่วนของประสิทธิภาพการใช้งานความลื่นไหล ยู ไอ ซี พี ยู ความแรงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าชิปตัว Exynos เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยก็เป็นชิปรุ่นท็อปเรือธงตัวล่าสุดจากทางค่าย Samsung นะครับ ก็เหมือนกับว่าทางฝั่ง Google เองก็พัฒนาให้ฝั่ง Android เนี่ยกินสเปคน้อยลงเรื่อยๆ เพื่อให้สามารถทำงานได้บนเครื่องทุกสเปคทุกชิปเซตนะครับ ฝั่ง ซี พี ยู เองเนี่ยก็พยายามจะพัฒนาเรื่องความแรงความเร็วให้มากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าสเปคเนี่ยแรงเกินพออยู่แล้วนะครับ รวมถึงพวกเกมต่างๆ กราฟิก สาม มิติอะไรพวกนี้ จากที่ทดลองเล่นมาจากทุกเกมเลยนะ ที่ตอนนี้ฮิตอยู่บน Play Store นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ โอ วี พับจี Call of Duty Black Desert Mobile พวกเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั้งหมดเนี่ย คือไม่มีปัญหาเรื่องของกราฟิกอยู่แล้ว render ได้สบายๆ ปรับกราฟิกสูงก็ได้นะครับ ภาพ เอช ดี อาร์ ก็มา ก็จริงๆถ้าเกิดเราพูดถึงพวกมือถือเรือธงตอนนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องของประสิทธิภาพอยู่แล้ว และยิ่งมาพร้อมกับแรมความจุ สิบสอง กิกะไบต์นะครับ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ของเขานี่แหละ การสลับแอป การเรียกแอปเข้าไปเก็บในแรมเนี่ยยิ่งเร็วแทบแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเปิดแอปค้างไว้ได้เป็น สิบ สิบ สบายๆ สลับไปสลับมาไม่ต้องรอโหลดใหม่ และตัวของ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับก็ยังมาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชันสอง อ่ะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดบน Android สิบ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูหน้าตาเผินๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ แต่จริงๆแล้วไส้ในก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน ทั้งส่วนของไอคอนต่างๆ Dark Theme ครับผม แล้วก็เรื่องของการจัดวาง แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ นี่เพิ่มเข้ามาเยอะเหมือนกัน อย่างเช่นตัวของ Samsung Keyboard ครับ จากเดิมจะมีแค่สไวป์เลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อพิมพ์นะครับ ตอนนี้สามารถจะเปลี่ยนเป็นสไวป์เพื่อเลื่อนเคอร์เซอร์ก็ได้ แล้วก็ฟีเจอร์อย่าง Edge Screen นะครับ ตอนนี้ก็มีให้เลือกใช้งานนะครับ มากมายหลากหลายอ่ะมีเอาครบคลิปบงคลิปบอร์ดสภาพอากาศ ซึ่งเนี่ยหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วสำหรับคนที่ใช้ Samsung นะครับ ก็เลือกใช้ Edge Screen ได้ สามารถจับคู่แอป pair ครับที่เราใช้งานบ่อยๆ กดติ๊กเดียวมาพร้อมกันแบบ Multi Window สองหน้าจอได้เลย ส่วนการเชื่อมต่อก็จะมีตั้งแต่ฟังก์ชันการ Link to Windows นะครับ เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ของเราที่เป็น พี ซี นะครับ สามารถจะดูข้อมูลบนหน้าจอได้ ลากไฟล์กลับไปกลับมาได้นะครับ ผ่านแอป Link to Windows แล้วมีฟังก์ชันเสริมเข้ามาอย่างเช่นพวก Quick Share นะครับ ที่สามารถจะแชร์ไฟล์ของเราไปหามือถือ Samsung Galaxy ที่รองรับ Quick Share ได้แบบทีเดียว ห้า เครื่องฟังก์ชันอื่นก็มีนะครับ พวกบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอนะครับ จับภาพหน้าจอแบบยาว คือทุกฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ย อันนี้ก็มาหมดแล้วนะครับ มีโฟลเดอร์ปลอดภัย เก็บข้อมูลภาพต่างๆไว้ในโฟลเดอร์นี้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวสแกนลายนิ้วมือครับ เป็นการล็อกแล้วก็ปลดล็อกพวกโฟลเดอร์ปลอดภัยเหล่านี้ แล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi หก อีกด้วยครับ พูดถึงการเชื่อมต่อไปแล้วก็ขอแวะเรื่องของ ห้าจี กันเลยแล้วกันครับ อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเครือข่ายที่เปิดให้บริการ ห้าจี ในไทยแล้วก็มีของ เอ ไอ เอส ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใครใช้ เอส สิบ Ultra ห้าจี ตอนนี้นะครับ ก็ต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์กันนิดนึง ซึ่งใน Samsung ก็บอกว่าภายในเดือนมีนาคมนะครับ จะสามารถใช้งาน ห้าจี ได้แน่ๆ มาถึงเรื่องของไฮไลท์หลักของเรานะครับ คือกล้องถ่ายภาพ ซึ่งนี้นะครับเราก็มีการเอาตัวอย่างภาพถ่ายมาโชว์กันหลายคลิปแล้วนะ มีการเอาภาพไปชนกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับที่ครีมเอามา test ให้ดู ผมเองก็ไปลองเทียบกับ เอส สิบ Plus มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ หลักๆก็คือจะเห็นว่า สีสันโทนภาพของตัว เอส ยี่สิบ Ultra เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ ก็คือดูเป็นธรรมชาติดูมีความ real มากขึ้น สีจะตรงกับสีจริงกว่าเดิมนะครับอาจจะมีการปรับ เอ ไอ อยู่บ้างนิดหน่อยแหละ แต่อาจจะไม่ดูเวอร์เหมือนตอน Galaxy เอส สิบ Series นะครับ รวมถึงภาพพวกเซลฟี่หรือภาพถ่ายคนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเลือกปิด Beauty ไปเลย ก็จะปิดไปเลยจริงๆนะครับ คือหน้ามายังไงมาอย่างนั้นเลย ตอนแรกนึกว่าถ่ายด้วยพิกเซลอะคือแบบมาแบบสไตล์ dynamic แน่นๆ คมๆ นะครับ ดูแบบเป็น dramatic เลยอะเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับตอน เอส สิบ Plus นะ ปิด Beauty แล้ว มันก็ยังมีการเกลี่ยบางๆ หน้ายังขาวใสอยู่เลยนะครับ คือเห็นได้ชัดว่าภาพถ่ายเนี่ยดูมีความเปลี่ยนแปลงไปเลย ซึ่งผมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะ คือชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดอ่ะเอาง่ายถ้าเกิดเซลฟี่ใครอยากชอบ Beauty อยู่ ก็เลือกปรับระดับได้เหมือนเดิม ก็เกลี่ยได้เนียนเหมือนเดิมเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของภาพถ่ายต่างๆนะพวกภาพวิวทิวทัศน์อาหารท้องฟ้ากลางค่ำกลางคืนเนี่ย ผมว่าพอสีมันดูตรงมากขึ้นเนี่ย เวลามันปรับแต่งต่อมันง่าย เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องมีพวกฟิลเตอร์หรือแอปต่างๆ ที่เอามาใช้งานเสริมอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาดึงสีหรือปรับแสงเนี่ยน่าทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม และหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมากคือ Custom Filter ที่เราสามารถจะ Copy เอาฟิลเตอร์หรือว่าโทนสีที่เคยเลือกปรับเอาไว้แล้วนะครับในภาพเซตหนึ่งเนี่ย ก๊อปมาเลย แล้วก็เอามาใช้ถ่ายได้เลย หรือว่าจะเอาไป apply กับภาพในอัลบั้มก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือดีเลยอ่ะ เพราะเกิดเราต้องการปรับภาพโทนสีเน้นเขียวหรือว่าเน้นโทนนุ่มๆนวลๆหน่อยปรับสีออกวินเทจนิดนึง ก็ก๊อปมาเก็บไว้ได้ แล้วก็เอามาใช้ถ่ายหรือว่า apply กับภาพอื่นในอัลบั้มได้ด้วย ส่วนพลังของกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ก็มาช่วยเรื่องการถ่ายภาพครับ ทั้งภาพปกติที่มีการทำ binning ครับ รวมพิกเซลให้ใหญ่ขึ้น เก็บแสงได้มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นโหมด auto ถ่ายกลางวันกลางคืนเนี่ยภาพก็สว่างกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดใครอยากถ่ายภาพแบบเต็มความละเอียดเพื่อมา crop ใช้งานทีหลังเนี่ยก็ต้องไปแตะครับปรับเลือกเป็นโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลขึ้นมา ซึ่งในโหมดนี้ก็จะเน้นการถ่ายภาพจากเซ็นเซอร์เต็มๆนะครับไม่ได้มีการทำ binning รวมแสงอะไรแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครแบบหยิบไปถ่ายแบบเวลากลางคืนแล้วเอ๊ะทำไมมันดูมืดผิดปกติ แปลว่าอาจจะเปิดโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเอาไว้นะครับลองปรับโหมด auto ดู แล้วก็เห็นว่าเออภาพมันดูมันสว่างขึ้น มาต่อที่เรื่องของพลังซูม Space Zoom ร้อยเท่าโอเคไหมดีจริงหรือเปล่า คืออันนี้ก็ต้องบอกกันแบบตรงๆนะครับว่าเรื่องของระยะการซูมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องธรรมดาไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือกล้องดิจิตอลกล้อง Pro ดี เอส แอล อาร์ ก็ตามนะครับถ้าเป็นระยะการซูมที่เลยระยะของเลนส์แบบ optical ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของคุณภาพของภาพเนี่ยก็จะมีการ drop ลงไปบ้างนะครับเอาง่ายๆถ้าคุณมีกล้องโปรอยู่ตอนนี้ที่ถ่ายตอนนี้ก็ได้ที่ถ่ายหน้าเนี่ยถ่ายกล้องสองเนี่ยทุกตัวถ้าคุณไปเลือกให้มันซูมได้เกินระยะเลนส์น่ะเป็น digital zoom อ่ะลองไปเลยหมุนหมุนหมุนไปดิก็จะเกิดอาการที่ภาพแบบว่าเออเริ่มมีอาการแตกเป็นวุ้นเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าพอเป็นการซูมดิจิตอลมันคือการ crop ภาพครับซึ่งซอฟต์แวร์ของ Samsung เนี่ยแต่ผมลองมาก็ต้องบอกว่าตัว Space Zoom นะครับทำงานได้ถึงระยะที่แบบว่าผมว่าโอเคสุดๆเลยคือประมาณ ยี่สิบ เท่า และ สามสิบ เท่าเนี่ยจะยังพอใช้ได้ในการแชร์ขึ้นโซเชียล ครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบว่าผมชอบถ่ายเลย แล้วก็ไม่เกินระยะเนี้ยคือประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ หรือว่า ยี่สิบ เท่านะครับแบบว่ายังคมอยู่เอามา crop แต่งต่อได้บ้างนิดหน่อยนะฮะส่วนระยะที่เกิน สามสิบ ไปแล้วเนี่ยก็คงต้องอยู่กับว่าจะเลือกใช้ถ่ายอะไรนะครับเอาไปดูอะไรเอาไปเพิ่มอะไรบ้าง หรือว่าบางช็อตอาจจะต้องการแค่ซูมไปดูว่าตรงนี้มีอะไรอยู่ตัวหนังสือข้อความ หรือว่าอยากจะเก็บอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่แบบโอ้มันไกลมากๆอ่ะแล้วก็ถ่ายแชะแล้วแชร์ให้เพื่อนเห็น อันนี้ก็จะโอเคนะครับซึ่งนี้ก็ต้องบอกแหละว่าเหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับคือถ้าเกิดเป็นระยะที่ซูมเลยจากระยะเลนส์หรือระยะไฮบริดไปแล้วเนี่ยคุณภาพของภาพจะ drop ลงแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็มีคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันซูมร้อยเท่าแล้วไม่ชัดแบบนี้หลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า ถ้าเกิดสังเกตดีๆครับเขาบอกว่าระยะซูมสูงสุดคือร้อยเท่า เขาไม่ได้บอกว่าซูมชัดร้อยเท่าโอเค <laughs> ส่วนวิดีโอเนี่ยคืออันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห samsung เนี่ยทำได้โดนใจทั้งซีรีส์ทั้งรุ่นเลยครับตั้งแต่ Z Flip ที่ผมไปลองมา แล้วก็ เอส ยี่สิบ ทั้ง สาม ตัวนะครับ คือไอ้เรื่องการถ่ายวิดีโอสลับเลนส์กล้องหน้าหลังได้เปลี่ยนเลนส์ wide เป็นเลนส์ ultra wide เปลี่ยนเป็นเลนส์ซูมได้แบบเนี้ยเฮ้ยมันตอบโจทย์มากในการทำ vlog หรือการถ่ายวิดีโอแบบยาวช็อตหนึ่งแล้วไปแชร์ต่อบนโซเชียลนะครับ ผมถ่ายยาวเลย สลับกล้องหน้าบ้างสลับกล้องหลังบ้างเปลี่ยนอารมณ์ได้บางทีแบบหยิบอาหารมากินอย่างเงี้ยแล้วจะหมุนกลับมามันก็ลำบาก กดสลับกล้องปุ๊บกินต่อเลยนะครับแล้วก็ถ่ายขึ้นโซเชียลได้ อันนี้คือดีมากๆ อันนี้ชอบ และคิดว่าอีกไม่นานครับฟีเจอร์นี้โดนค่ายอื่นลอกแน่นอนอ่าส่วนเรื่องของกล้องวิดีโอ แปด เค นะครับอันนี้ก็ไปลองถ่ายมาแล้ว มันก็ได้ภาพคมละเอียดชัดจริงๆนะครับผมแล้วก็สามารถจะเอามา crop เป็นภาพนิ่งต่อได้ใช้ออกมาได้เป็นแบบ สามสิบสามล้านพิกเซล คือโอ้ยิ่งกว่าเรียกว่าความละเอียดเนี่ยสูงกว่าภาพถ่ายกล้องทั่วไปแล้วอะถ้าเกิดถือเดินถ่ายอาจจะติดปัญหาเรื่องของการสั่นนิดนึงเพราะว่าพอเป็น แปด เค แล้วอะกันสั่นอาจทำงานไม่ดีเท่ากับพวก Full เอช ดี หรือว่า สี่ เค นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ่าย แปด เค ผมว่าพยายามจะนิ่งๆแบบถือนิ่งๆเอาไว้ก่อนดีกว่า หรือว่าอาจจะ pan ไม่เยอะ ถ้าถ่ายไปเดินไปเนี่ยภาพจะถือว่าสั่นพอสมควรเหมือนกันครับสำหรับวิดีโอ แปด เค นะ แต่ สี่ เค กับ Full เอช ดี โอเค แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ฟีเจอร์ใหม่คือตัว Single Take นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยลองใช้ หรือลองใช้แล้วยังไม่ค่อยคุ้นชินมือเท่าไหร่ทำไมลองถ่ายไปหลายรอบแล้ว เอ ไอ มันก็ทำมาแค่แบบ สามสี่ ภาพหรือแค่คลิป สอง คลิปเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดสนใจเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีคลิปแยกต่างหากสอนวิธีการใช้งาน Single Take เพราะจริงๆแล้วมันเป็นฟีเจอร์ที่สนุกมากครับ แล้วก็แนะนำว่าเวลาใช้งานน่ะกดปึ๊กแล้วก็พยายามถ่ายชุบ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 เปลี่ยนมุมไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แล้วมันจะได้ภาพออกมาแบบหลายช็อตหลายมุม อันนี้จะดีร่ายยาวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองตัวอย่างภาพแล้วก็วิดีโอของตัว Galaxy S ยี่สิบ Ultra กันเลยแล้วกันว่าแต่ละช็อตแต่ละภาพที่ถ่ายมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับอีกหนึ่งจุดแข็งของ Galaxy Ultra นะครับก็คือเรื่องของการครับสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังคลิปแบบนี้นะครับไปพร้อมกันได้นะ เราก็สามารถทำบล็อกได้ง่ายๆนะผมไม่ที่นึงนี่ไงมาต่อแล้วนะครับกับ เมื่อเราตักมากินนี้เอ้า ชิปไข่แดงแตกแล้ว แล้วก็มาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ นี่ครับคือการใช้งานตัวกล้องวิดีโอของ S Ultra ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับประทับใจเพราะว่ามันกลับมาเราถ่ายต่อเนื่องได้ในซีนเดียวกันนะครับนี่ เห็นนะ อันนี้คือ สี่ เค นะครับ หกสิบ เฟรมทั้งกล้องและหลังนะครับผมคือเด็ดตรงนี้แหละ ได้ทั้ง frame rate สูงแล้วก็ frame rate สูงด้วยครับ มีตัวอย่างวิดีโอ แปด เค นะครับของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Ultra นะครับ ลองเช็คเรื่องของรายละเอียดอะไรพวกนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว แปด เค เนี่ยก็เหมาะสำหรับการถ่ายฟุตยาวๆนะครับต่อเนื่องไปเลยแล้วก็เผื่อเอาไป crop ทีหลังได้เพราะความละเอียดของภาพที่ crop ออกมาเนี่ยมันจะสูงถึง สามสิบสาม ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาเรา close up ไปบ้างว่าการถ่าย แปด เค เนี่ยจะ ภาพโทนสีสันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่คือระยะการเบลอของกล้องนะครับผมว่าก็โอเคทีเดียวกับตัว โหมดนี้นะครับผม ลองเช็คดูนะครับ ดู แสงสีน้ำ เป็นยังไงบ้างนะครับ ทำการถ่ายวิดีโอที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับของตัว เอส ยี่สิบ Ultra อ่าสลับเอาผมฟูใหญ่เลยโอ้ลมแรงใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าในโหมดเอ่อถ้าเกิดอยากจะให้แบบเราสามารถจะสลับกล้องหน้าหลังและถ่ายได้หลายมุมนะครับเลือกหลายหลายเลนส์กล้องเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกใช้เป็นความละเอียดที่ สามสิบ เฟรมนะครับตัวนั้นจะเปิดกล้อง ultra wide ที่กล้องหลังได้ด้วยถ้าเกิดว่าเป็นที่ หกสิบ เฟรมเนี่ยมันก็ได้เฉพาะกล้องหลักที่กล้องหลังครับอาจจะพอซูมได้นิดหน่อยครับประมาณนี้ ตึ๊บๆไถซูมไม่ได้นะครับที่ สี่ เอ็กซ์ นะครับหรือว่า สิบ เอ็กซ์ นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นดิจิตอลซูมอะนะนะครับนี่กลับมา สี่ กลับมา สอง กลับมา หนึ่ง แล้วก็สามารถจะ สวิตช์กลับเหมือนเดิม นะครับแบบนี้นะฮะ นี่ก็เป็นการใช้ถ่ายวิดีโอ หกสิบ เฟรม Full เอช ดี ทั้งหน้าและหลังครับ test มายาวนานใช้งานมาทุกโหมดครับ และแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยโอเคหรือเปล่าครับสำหรับจอ หกจุดเก้า นิ้วกับ ซี พี ยู แรงขนาดนี้แรมเยอะๆ ก็ต้องบอกว่าใช้ได้ หนึ่ง วันสบายๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จากที่ลองมาเนี่ยเวลาใช้งานปกติผมนะครับสามารถจะลากไปได้ประมาณวันครึ่งครับสุดๆคือ สอง วัน แต่อาจจะมีการใช้งานไม่ได้เยอะมากนัก อาจจะเป็นแบบรับส่ง message ทั่วไปถ่ายรูปบ้างนิดหน่อย อาจจะไม่เล่นเกมอะไรเงี้ยสองวันได้นะครับ แต่นี่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทดสอบบนเครือข่าย สี่จี อยู่นะ เพราะว่า ห้าจี ยังไม่มา เอาไว้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของ ห้าจี มาเมื่อไหร่นะครับ อาจจะมี review เสริมเพิ่มเติมเรื่องการรองรับ ห้าจี ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า test speed ออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วก็ความอึดของแบตเตอรี่ในเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า กับการใช้สัญญาณ ห้าจี สำหรับตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะเจอปัญหากันอยู่บ้าง แต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าใช้เวลาในการปรับจูนอยู่เหมือนกัน ก็คือเอาจริงๆแล้ว ถ้าเกิดใครที่เคยใช้พวก optical sensor มาก่อนครับ อย่างเช่นพวกรุ่นอื่น อาจจะเป็นตระกูล A series อะไรพวกนี้นะครับ พวกนั้นนะต้องใช้แรงกดมากหน่อย คือกดลงไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัว Ultrasonic นะครับ มันไม่ต้องใช้แรงกดเยอะ มันแค่แปะลงไปเต็มๆก็พอแล้วอ่าแล้วก็มีอันนึงที่คนถามมาเหมือนกัน คือการใช้งานแบบสองซิม สามซิมอะไรแบบนี้ เพราะสเปคของตัว Galaxy เอส สิบ Ultra นะครับ มารองรับ eSIM ด้วย ใส่ eSIM ได้ หนึ่ง ตัว แล้วถาดซิมอีก สอง สล็อต เป็นไฮบริดถูกไหม อย่างนี้ใส่ได้ สาม ซิมเลยหรือเปล่า อันนี้ผมลองเช็คมาแล้วครับไม่ได้ คือถ้าเกิดคุณใส่ สอง ซิมบนสล็อตอ่ะ ก็จะเป็น สอง ซิมนะ ถ้าเกิดคุณเปิด eSIM หนึ่ง อัน แล้วใส่ซิมเข้าไปอีก สอง ตัวเนี่ย มันจะทำงานแค่สล็อตแรกของช่องซิมการ์ดเท่านั้น ก็จะเป็น eSIM หนึ่ง แล้วก็ซิมการ์ดสล็อตหนึ่ง สล็อตสองจะถูกปิดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ย ก็สูงสุดที่ สอง ซิมการ์ดบวกหนึ่ง micro SD eSIM หนึ่ง อัน ช่องซิม หนึ่ง อัน แล้วก็ใส่ micro SD เพิ่มได้อีก หนึ่ง อัน คำถามสุดท้ายที่น่าจะโดนใจหลายๆคนก็คือ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มันพอไหมคือถ้าพูดถึงงานใช้งานเนี่ย ถ้าเราถ่ายวิดีโอถ่ายภาพทั่วไป single take อะไรพวกนี้นะครับ ก็คงไม่เกินหรอก แต่ด้วยสเปคที่ใส่วิดีโอความละเอียดสูงสุดถึง แปดเค มาเนี่ย แล้วถ้าคุณเปิด แปดเค ถ่ายตลอดเนี่ยนะ ยังไงก็ไม่พอครับ ต้องใส่เมมเพิ่มอยู่ดี ก็แอบเซ็งนิดนึงว่าทำไม Samsung ถึงเอาตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาขาย คือ ยี่สิบ Ultra เนี่ย มันควรจะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ซะอย่างน้อยป่ะ สรุปความประทับใจนะครับ ใช่ครับ ประทับใจอยู่นะ เอส สิบ Ultra ห้าจี ถือว่าดีนะครับ ในเรื่องของทั้งกล้องหน้าจอแสดงผลอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ คือที่ผมชอบจริงก็เป็นเรื่องของระยะการซูมนะครับคือเอาจริงๆแล้วมันช่วยให้การถ่ายภาพโดยรวมสะดวกมากขึ้น คือบางทีเราขยับไปใกล้ไม่ได้ ก็กดซูมไปสักระยะ ห้าเอ็กซ์ สิบเอ็กซ์ ก็ถือว่าถ่ายได้สบายๆแล้วนะครับ รวมถึงการถ่ายวิดีโอ ฟีเจอร์กล้องใหม่ๆอย่าง Single Take นะครับ รวมถึง Custom Filter นะครับ อันนี้ก็แบบปรับโทนสีแบบที่เราต้องการครับ เวลาลงภาพเป็นเซตเนี่ย มันก็จะมาแบบนะแนวเดียวกันแบบสีแบบได้เลย แล้วก็ยังมีเรื่องของกล้องวิดีโอนะครับที่สลับกล้องหน้าหลังได้ตลอดเวลาในการถ่ายแบบ take เดียว โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างชอบนะครับ ประทับใจกับ Galaxy เอส สิบ Ultra เหมือนกัน แต่ก็จะมีบางอย่างที่แบบยังไม่ค่อยชอบนิดนึงก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่อง ซึ่งนี่คงว่าไม่ได้มากเพราะว่าแบตเตอรี่ก็ใหญ่กล้องก็ใหญ่จอก็ใหญ่นะครับอย่างที่สองคือเรื่องของความร้อนยังมีให้รู้สึกสัมผัสได้บ้าง เวลาถือไปใช้งานถ่ายภาพข้างนอกออกดงออกแดดอะไรเงี้ยขอบขอบตัวเครื่องก็จะร้อนนิดนึงครับก็บอกว่าเป็นเรื่องของการระบายความร้อนออกมาจากในเครื่องนั่นแหละแต่ถ้าเกิดใส่เคสแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่อย่างที่สามคือหน่วยความจำนี่แหละให้มาน้อยไปหน่อยนะครับ ร้อยยี่สิบแปด กิก สองหกก็น่าจะดีนะ ส่วนภาพใจก็มีตั้งแต่หน้าจอครับลำโพงเสียงดังกระหึ่มกล้องที่สามารถใช้งานได้หลากหลายครับ ultra wide ซูมระยะไกลๆถึงแม้ว่า space zoom ร้อยเท่าอาจจะไม่ได้ใช้งาน แต่ผมก็ชอบที่แบบว่าจะซูม ห้า เท่า สิบ เท่า ยี่สิบ เท่าเนี่ยก็สามารถถ่ายภาพได้คมชัดแล้วก็เอามาแชร์ต่อได้นะครับ แล้วก็ยังโหมดกล้องวิดีโอทั้งหลายทั้ง แปด เค อันนี้ใช้ไม่บ่อยหรอก ใช้บ่อยจริงๆก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบยาวๆ ต่อเนื่องสลับกล้องหน้าหลัง แล้วก็เรื่องของตัว Custom Filter ครับฟิลเตอร์ของเราเองเนี่ยพอมาจับใส่ภาพเซตเดียวกันปุ๊บ เวลาแชร์ขึ้น Facebook อ่ะ มันจะมาเป็นโทนเดียวกันหมด ก็จะดูสวยงาม และนี่คือทั้งหมดของ review นะครับ Galaxy S ยี่สิบ Ultra ห้า จี ซึ่งโดยรวมนี่บอกว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาจากตอน เอส สิบ แบบโอ้โหหลาย step หลายขั้นหลายอย่างมากๆ เหมือนกับคนละซีรีส์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยควรจะเอาไปชนตัวไหนกันบ้างยังไงฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างครับเดี๋ยวเราไปจับไปชนให้แน่นอน ซึ่งตอนนี้เรือธงหลายค่ายก็เริ่มทยอยตามออกมาแล้วนะ เพียบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะมีกำหนดฤกษ์นะครับท้าชิงกันเนี่ยแบบพร้อมไฟกันประมาณช่วงเดือนเมษาผมว่าน่าจะมากันครบทุกค่ายแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนสำหรับนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่อง droidsans ไว้ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดแจ้งเตือนไว้ด้วยกดกระดิ่งตึ้งๆไปเลย ถ้าเกิดว่ามีคลิปใหม่มาจะได้มาเจอกัน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ